สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้ก็จะมาพูดถึงการหางานจากพื้นที่ใต้กราฟของแรงนะคะกับการกระจัด ถ้าเกิดว่าไปเจอโจทย์นะคะที่ เป็น โจทย์ที่เป็นกราฟของแรงนะคะของแรงกับการกระจัดนะคะเราจะหางานได้จากพื้นที่ใต้กราฟนะคะหางานได้จากพื้นที่ใต้กราฟ ถ้าไปเจอกราฟระหว่างแรงกับการกระจัดหางานได้จากพื้นที่ใต้กราฟนะคะพื้นที่ใต้กราฟ โดยนะคะโดย ข้อควรที่ควรรู้ก็คือ 1 ถ้าพื้นที่ใต้กราฟอยู่เหนือแกน แกนก็คือตัวนี้ใช่ไหมมันจะมีแกน x กับแกน y ถ้าอยู่เหนือแกน x เนี่ยถ้าอยู่เหนือแกน x ก็คือส่วนด้านบนนี้นะคะจะมีค่าเป็นบวก จะมีค่าเป็นบวกแต่ถ้าอยู่ด้านล่างแกน x ก็คือส่วนนี้ จะมีค่าติดลบอยู่ใต้แกน x จะมีค่าติดลบนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะไปดู โจทย์ข้อนี้บอกว่าเมื่อมีแรงกระทำต่อวัตถุให้เคลื่อนที่ตามแนวแรงโดยแรงที่กระทำสัมผัสกับการกระจัดดังกราฟจงหางานเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ได้ไกล 20 เมตรนะคะเป็นกราฟแรงกับการกระจัด 20 เมตรคือจุดนี้ โจทย์เริ่มเคลื่อนที่จากตรงนี้มาจนถึง 20 เมตรนะคะ กราฟคือเส้นนี้ดังนั้นตัวนี้คือพื้นที่ใต้กราฟนะคะตัวนี้คือพื้นที่ใต้กราฟ จากภาพนะคะจะเห็นได้ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมคางหมูโดยนะคะด้านเท่าก็คือจะอยู่ตรงนี้นะคะจะอยู่ตรงนี้ ด้านที่เท่ากันรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ย ส่วนใหญ่บางครั้งก็จะเจอเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะก็คือจะมีด้านสองด้านที่ขนานกัน ใช่ไหมคะอันนี้เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมคางหมูโดยเราจะหางานจากพื้นที่ใต้กราฟ โดยในทางคณิตศาสตร์เนี่ยบอกว่าพื้นที่ใต้กราฟของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนี่หาได้จากเศษ1ส่วน2คูณผลบวก ด้านขนาน คูณสูงนะคะคูณสูง วงเล็บปิดให้ด้วยดังนั้นงานก็เลยเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลบวกด้านขนานด้านไหนขนานกันละด้านนี้กับด้านนี้ด้านนี้ขนานกัน จาก0ถึง4แสดงว่า4นิวตัน ด้านนี้ก็คือจาก0จนถึง 12 ก็คือ 12 นิวตันนะคะ ดังนั้นผลบวกด้านขนานก็คือเอา 4 บวกกับ 12 ด้านหนึ่ง 4 ด้านหนึ่ง 12 ซึ่งเป็นด้านที่ขนานกัน คูณกับสูง สูงในที่นี้ก็คือเอาด้านที่สามารถวัดได้นะคะ ก็คือจะเป็น 0 ถึง 20 นะคะ 0 ถึง 20 ก็จะได้ว่าสูงก็คือ 20 นะคะ สูงก็คือ 20นะดังนั้นก็จะได้ว่า W เท่ากับเศษ1ส่วน2 4บวก 12 ก็คือ 16 คูณ 20 นะคะ 2 ตัดกับ 20 ก็คือเหลือ 10 ดังนั้นงานก็เลยเท่ากับ 160 จูลนะคะ งานตอบ 160 จูล หรือนิวตันเมตรนะคะ อันนี้เป็นข้อที่ 9 มาดูข้อที่ 10 นะคะ บอกว่าแรง F กระทำกับวัตถุทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่แล้วได้ระยะ 10 เมตร ได้ระยะ 10 เมตร เริ่มเคลื่อนที่จากตรงนี้ ได้ระยะ 10 เมตร ก็คือตรงนี้ 10 เมตรนะคะ ตรงนี้ 5 เมตร แต่จากภาพเราจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่สามเหลี่ยม มันไม่ใช่สี่เหลี่ยม มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมคางหมู ไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย แต่ว่ามันเกิดจากการที่เรามองเห็นภาพ 2 ภาพ เป็นภาพสามเหลี่ยม 2 ภาพนะคะ เป็นภาพสามเหลี่ยม 2 ภาพ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้ให้แยกหาแล้วก็เอามารวมกันนะคะ ก็จะได้ว่างานจากเนื่องจากพื้นที่ใต้กราฟหาได้จากพื้นที่ใต้กราฟ จากภาพนะคะ พื้นที่ใต้กราฟมี 2 ภาพ พื้นที่ใต้กราฟมี 2 ภาพ ดังนั้นเราก็จะหาทีละภาพมารวมกันโดยภาพที่ 1 นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมที่เรามองเห็นตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมเราก็จะหาได้จากเศษ1ส่วน2พื้นที่สามเหลี่ยมก่อนเนาะ พื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยหาจากสูตรเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะคะ พื้นที่สามเหลี่ยมดังนั้นจากภาพที่ 1 เศษ1ส่วน2คูณฐาน คูณฐานก็คือจากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คือ 5 นะคะ ก็คือ 5 คูณสูง คูณสูงก็คือยอดปลายอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือวัดไปเลยนะคะ วัดไปเลยก็คือ 80 นะคะ 80 อันนี้คือรูปที่ 1 รวมกับรูปที่ 2 รูปที่ 2 คือตรงนี้นะคะ คือตรงนี้ คือตรงนี้เนาะ รูปที่ 2 ก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานเหมือนกันฐานก็คือให้วัดจากตำแหน่งนี้จนถึงตำแหน่งนี้ เพราะว่ารูปมันอยู่แค่ตรงนี้นะคะ รูปที่2จาก 5 ถึง 10 ก็คือเป็น 5 เหมือนกัน คูณสูงสูงแค่นี้ก็คือวัดจากตำแหน่งนี้ก็คือ 40 ก็เลยเป็นคูณ 5 คูณ 40 นะคะ รูปที่ 2 ดังนั้นงานเนื่องจากพื้นที่ใต้กราฟก็จะเท่ากับ2ตัดกับ 80 นะคะ ก็เหลือ 40 4คูณ5ก็เป็น 20 ก็คือรูปที่ 1 ได้ 200 จูล บวกกับรูปที่ 2 คือ 2 20 2 5 เป็น 10 เป็น 100 จูล ดังนั้นงานเนื่องจากพื้นที่ใต้กราฟนี้เท่ากับ 300 จูลนะคะ เท่ากับ 300 จูล ส่วนข้อที่ 11 เดี๋ยวจะให้เด็กๆไปทำเป็นการบ้านนะคะ จะให้เด็กๆไปทำเป็นการบ้าน แต่ว่าสิ่งที่เด็กๆต้องดูภาพอาจจะเบลอๆนิดนึงนะคะ ตรงนี้คือ 40 นะคะ ตรงนี้คือ 40 สิ่งที่เด็กๆต้องดูคือด้านบน มันมีพื้นที่ใต้กราฟมีทั้งด้านบนกับด้านล่าง ด้านบนพื้นที่ใต้กราฟเป็นบวก ด้านล่างพื้นที่ใต้กราฟเป็นลบ ดังนั้นเวลาเอามารวมกันต้องเอาเครื่องหมายมาคิดด้วยนะคะ ต้องเอาเครื่องหมายมาคิดด้วย อันนี้เป็นการ guideline นะคะ หาพื้นที่ด้านบน หาพื้นที่ด้านล่าง แล้วก็เอามารวมกัน แต่ด้านล่างต้องติดเครื่องหมายด้วย ติดเครื่องหมายลบไปด้วยนะคะ หรือข้อที่ 12 บอกว่าจากรูปวัตถุถูกแรงกระทำด้วยแรง F ทำมุม 37 องศากับแนวระดับ ขนาดของแรง F เปลี่ยนแปลงตามการกระจัดในแนวราบ ดังกราฟ จงหางานเนื่องจากแรง F ที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ 30 เมตรนะคะ ดังนั้นเขามีมุมมาเกี่ยวข้องด้วย จากสูตร W เท่ากับ F S cos 37 องศานะคะ F S ตัวนี้ก็คือ พื้นที่ใต้กราฟ แต่ใส่มุมเข้าไปด้วย พื้นที่ใต้กราฟ ดังนั้นงานนะคะก็จะหาได้จากพื้นที่ใต้กราฟคูณกับ cos 37 องศา พื้นที่ใต้กราฟจากรูปนี้ พื้นที่ใต้กราฟก็คือ สี่เหลี่ยมคางหมู เพราะว่ามีด้านขนาน2ด้านนะคะเราก็จะหารวมเลย หรือบางคนอาจจะมองเห็นเป็นสามเหลี่ยม1รูป สี่เหลี่ยม1รูป แล้วก็สามเหลี่ยมอีก1รูป แล้วก็ค่อยเอามารวมกันก็ได้นะคะ แต่ครูมองเป็นรูปเดียวก็คือสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ สี่เหลี่ยมคางหมูรูปเดียว ก็จะได้ว่า สี่เหลี่ยมพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยม คางหมู ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลบวก ด้านขนาน คูณสูงนะคะ คูณสูง ก็จะได้ว่าเศษ1ส่วน2คูณผลบวกด้านขนานคือเท่าไหร่ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ขนานกับด้านล่าง ด้านบนขนานกับด้านล่าง ด้านล่างคือจาก 0 ถึง 30 ก็คือ 30 ส่วนด้านบนจาก 10 ถึง 20 ก็คือเป็น 10 นะคะ ก็เอามาคูณกันก็คือ10มาบวกกัน 10 บวกกับ 30 นะคะ คูณสูง สูงคือเท่าไหร่ล่ะ ก็คือวัดจากตำแหน่งบนลงมาหาฐานก็คือ 10 นะคะ ก็คือ 10 cos 37 cos 37 องศา cos 37 มีค่าเป็นเท่าไหร่ ให้เราจำรูปแบบนี้ไว้ดีๆนะคะ cos 37 37 53 จะเป็น 3 4 5 3 4 5 คืออะไร ก็คือจะมีทั้งด้าน 3 ด้าน 4 แล้วก็ด้าน 5 ถ้า cos 37 นะคะ อันนี้คือเป็น 90 ไปแล้ว 37 ต้องคู่กับ 53 37 ต้องเป็นมุมเล็ก 53 ต้องเป็นมุมใหญ่ จะเห็นได้ว่าถ้ามุมเล็กด้านก็จะยาว ดังนั้นแสดงว่าด้านนี้เป็น 3 เพราะว่าเล็กสุด ด้านนี้เป็น 4 และด้านนี้เป็น 5 ดังนั้น cos 37 ตรงนี้ cos คือด้านประชิดมุม ก็คือเท่ากับ4ส่วน5นะคะ เท่ากับ4ส่วน5ดังนั้นก็จะได้ว่า w เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ40คูณ10 cos 37 ก็คือคูณ4ส่วน5นะคะ คูณ4ส่วน5เดี๋ยวถ้าเจอแบบนี้ครูจะให้มุมมานะคะ จากนั้นก็ตัดกันเลย ตัดกันเลย 2 ตัดกับ 40 เป็น 20 นะคะ 5 ตัดกับ 40 5 4 20 นะคะ ดังนั้น 4 4 ก็เป็น 16 16 คูณ 10 ก็เป็น 160 จึงได้ว่างานเนื่องจากพื้นที่ใต้กราฟที่แรงทำมุม 37 องศากับแนวระดับมีค่าเท่ากับ 160 จูลนะคะ 160 จูล ส่วนข้อที่ 11 นะคะ ให้เด็กๆไปทำเองค่ะ กราฟด้านบนเป็นบวก ด้านล่างเป็นลบ ด้านบนเป็นพื้นที่สามเหลี่ยม ด้านล่างก็เป็นพื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ เวลาเอามารวมกันเอาเครื่องหมายมาด้วยนะคะ อันนี้คือการบ้านเนาะ การบ้าน นะคะ